สวัสดีเด้อจ้าเออ Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ มาค่ะ พ้อกันกับเอื้อยเทื่อเหลอกะ พามากินแต่กาแฟเนาะจ้ะเนาะม่วนๆเด้อมา กินกาแฟตอนเช้าๆค่ะนำเอยเด้อมาค่ะมา ตื่นแล้วบ่พ่อแม่พี่น้องก็ได้ มาเด้อมา มาเด้อจ้าเด้อมาดื่มกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า กาแฟดำกับสาวญ้อจ้า กาแฟดำกับสาวญ้อตอนเช้าๆม่วนๆเด้อมาเด้อ มาเอ้ยนภาฮ้องนี่ออกกำลังกายกล่องเสียง ฮ้อกาแฟก็จะแม่นหอมค่ะ มาพร้อมแล้วบ่พ่อแม่พี่น้องก็ได้ คำบ่เลยนะฮ้องก็มาฮ้องนำกันนะค่ะเด้อม่วนๆจ้ามาเด้อ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ้ย Tutaphafan ค่ะเพิ่นก็สิบอกว่า เพิ่นก็สิบอกว่าแบบนี้จ้ะ มาเด้อจ้าเด้อ ฮะมีแหงจ้ะ มาเด้อจ้าเด้อมา กินกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan นะคะมาเด้อกินกาแฟดำกับสาวญ้อจ้ะ มาเอ้ยนภาหูบกาแฟเด้อมานี่ ฮ่ามีแหงเนาะจ้ะเนาะ มีแหงมีแหงเด้อค่ะกินกาแฟตอนเช้าๆนี่ก็ได้ หอมชื่นใจ มื้อนี้อยู่เรือนเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้บ่ได้ไปออกข้างนอก อันบ่ได้ไปทำงานซอยแฟนค่ะเมื่อวานเอื้อยก็ไปหมดมื้อเลยค่ะไปทำงานซอยแฟนเอื้อย ไปอันดูดฝุ่นทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะอยู่นำเรือ เพิ่นอุปกรณ์เพิ่นเยอะเพิ่น เอื้อยก็บ่ได้ไปนำเพิ่นหลายมื้อแล้วดอกค่ะเมื่อวานนี้เพิ่นเฮอเอื้อยไปอัน ซอยเอื้อยก็เลยไปก็หมดมื้อค่ะหมดมื้อซื่อๆไปเก็บของ เอาของมาซักอันนี้ก็กำลังซักอยู่ค่ะมื้อนี้เอื้อยก็เอาของที่ว่าอัน อันอยู่นำเรือมาซักพวกผ้าม่านพวก อัน จิปาถะเนาะค่ะเนาะหลายอย่างเนาะอันผ้าเช็ดมือผ้าเตยสารสารพัดเนาะค่ะเนาะผ้าที่ว่า เศษผ้าที่เพิ่นทำอันเช็ดเครื่องอัน เช็ดน้ำยาเช็ดเตยซิเนี่ยค่ะเอื้อยก็เลยเอามาปั่นต่างหากดอกค่ะมื้อนี้เอื้อยก็น่าทำงานอีกหมดมื้อค่ะ แต่ว่าเอาเข้าเครื่องอะเพิ่นเครื่องเครื่องมันทำงานแล้วก็ไปท่าเอาออกแล้วก็ใส่เครื่องอบแล้วก็มาพับแล้วค่ะเอ้ยก็ได้ก็เป็นงานเอ้ยหมดมื้อเด้อค่ะอันซักผ้าอันรีดผ้าอันเก็บผ้านี่ก็ของเหลือนี่ก็เพราะมันต้องแยก มันต้องแยกอัน แยกแยกส่วนเนาะค่ะแยกแยกชนิดแม่นบ่แยกแยกอัน แยกว่าส่วนเหลือที่ว่ามัน ถึกน้ำยาตะลือแด่สิค่ะเอ้ยก็มาแยกซัก ก็แฟนเอ้ยก็ออกไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะเอ้ยก็เลยอัน ต้มกาแฟแล้วก็เลยมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องต่อจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ งานมันก็ยังอยู่หลายอยู่ค่ะงานเพิ่นเพราะว่ามันเป็นงานอัน งานก็คืองานบ้านเนี่ยค่ะเนาะทำบ่มีที่สิ้นสุดเนาะค่ะหมดหม้องนี้ต่อหม้องหั้นไปเซอหม้องนี้เนี่ยว่า ก็เอ็ดอันไปทีละน้อยดอกค่ะเรือน้อยบ่แม่นเรือใหญ่เรือน้อยๆก็แต่ว่า เรือล่องธรรมดาเนี่ยค่ะไปกันสองคนไปอันเที่ยวตามลำน้ำตามเตอนี่นะ เอยเพิ่นชอบไปกับแฟนเอยก็ อีกจักหน่อยก็ถ้าอากาศดีขึ้นเยอะๆก็เพิ่นได้ออกอันทาง รัฐบาลทางนี้เพิ่นปล่อยคือว่าเอออันเดินทางได้สิก็น่ะพากันไปแล้วล่ะค่ะ เออก็เริ่มเตรียมของเตรียมเตอเอยแล้วล่ะ เตรียมของที่ว่าน่ะเอาลงเรือสิค่ะอันพวกอันอาหารพวกน้ำพวกเตอหั้นนี่ค่ะ น้ำดงน้ำดื่ม ก็มีหมดแล้วค่ะเพราะว่ามันอยู่ใต้ท้องเรือน้ำก็เมื่อวานนี้แฟนเอ้ยก็เอาใส่ก็เยอะเลยค่ะน้ำค้างหนึ่ง ค้างหนึ่งก็เป็นพวกอัน พวกน้ำมันพวกเตอนี่ค่ะเนาะเอ้ยก็บ่รู้จักนำเพิ่นดอกแต่เอ้ยก็ไปเบิ่งอัน เพิ่นเฮอเอ็ดหม้องเหลือเอ้ยก็ทำความสะอาดแล้วเพิ่นไปดูดฝุ่นอัน เช็ดแด่นิดๆหน่อยๆแล้วก็เก็บของมาซักค่ะ ก็สะอาดตาดีขึ้นเยอะเลย อาทิตย์นี้เอ้ยก็ต้องไปอีกสักประมาณสองเทื่อมื้ออันเห็นเพิ่น ถามเอ้ยอยู่มื้อเช้านี่ก็ บางเทื่อก็มื้ออีกสองมื้อก็เอ้ยก็สิไปนำเพิ่นติดๆกันนะคะ เพราะว่าวันที่วันเท่าไหร่น้อวันวันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์เพิ่นก็ต้องเอาเรือลงน้ำ เพราะว่า เอาเรือขึ้นมานี่มันได้ครึ่งปีแล้วเด้ค่ะพวกเอ้ยทำนี่ก็ได้ แต่ว่ามันเป็นหน้าหนาวหิมะลงมันก็เลยเอ็ดแต่บ่ได้ข้างนอก เอ็ดได้แต่ข้างในบัดนี้ข้าง อันนี้ก็ ช่วงนี้ก็อากาศก็เริ่มลดลงเนาะค่ะเอ่อเริ่มเริ่มดีขึ้นก็ มีแดดลดเมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็อากาศดีอยู่ค่ะแต่ว่า ไปเรือก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เด้อค่ะทำนาเรือก็เอ็ดแต่บ่ได้ก็จนว่าแดดออก แดดออกก็ จั่งได้ทำหั้นทำนี้ค่ะแต่เอ้ยก็ ดีอยู่อย่างเพราะว่าเอ้ยทำงานข้างในแต่ว่าแฟนเอ้ยเพิ่นเอ็ดข้างนอกเพิ่นเอ็ดหั้นเอ็ดนี้เพิ่นก็ ถ้าว่าน้ำเรือมันเป็นหิมะอยู่เราก็ทำหยังทำบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอากาศก็น่ะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยเพิ่นเพิ่นก็ไปคุมื้อดอกค่ะแฟนเอ้ยค่ะ ไปคือมื้อก็ไปเช้าเด้อค่ะมาก็ตอนเย็นๆพู้นค่ะลางเทื่อก็ ทุ่มกว่าทุ่มครึ่งค่ะ เพราะว่ารถติดหลายเพิ่นก็โทรมาบอกว่าเพิ่นสิกลับช้าเพราะว่าถ้ามาแล้วรถติดแล้วมันไม่ มันหุนห้วยเนาะค่ะเนาะขับรถติดก็ได้บ่บ่ติดอกค่ะก็ ก็มาสายแด่ตอนค่ะ ถ้าว่าช่วงเดือนที่ว่าเออเพิ่นเอ็ดแล้วแล้วเพิ่นเอ็ดงานต่ออื่นบ่ได้เพิ่นก็กลับเร็วค่ะมันก็แล้วแต่อันชนิดที่ว่าเพิ่นน่ะทำแต่เลยสินะ อันนี้ก็กินกาแฟดำกับเอื้อยเนาะค่ะคุยให้ฟังม่วนๆนะจ๊ะเด้อ อันพ่อแม่พี่น้องก็ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งเอ้ย Tutaphafan สาวญ้อเนาะจ้ะเนาะเว้าภาษาญ้อภาษาบ้านๆจ้ะพากินกาแฟดำตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ คุยกันเรื่องอันจิปาถะเรื่องเอ้ยเอ็ดหันแด่เอ็ดนี่แด่เนาะค่ะเนาะ คำผู้เหลือกาเอ้ยบ่เบิ่งเอ้ยจบกาเอ้ยก็เข้าใจค่ะถ้ากดมาเบิ่งน้อยนึงก็ยังดีเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าขอบคุณหลายๆหลายๆค่ะคำบ่เบิ่งมื้อนี้ก็เบิ่งมื้อหน้าต่อไปค่ะก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นโลกโซเชียล อันชอบก็เบิ่งบ่ชอบก็กดออกไปเนาะค่ะเนาะอันนี้บ่มีเพื่อเว้าเพื่อเด้อค่ะเด้อแต่ถ้าเข้ามาเยี่ยมเยือนเอ้ยมาอันเข้ามานำคลิปเบิ่งเอ้ยเบิ่งจนจบก็ว่าเราเว้าเตอเด้เอ้ย Tutaphafan ภาษาญ้อบ้านเรานี่เพิ่นเว้าสิเหลอ แล้วคุยเตอฟังแด่ก็เอ้ยก็ขอบคุณหลายๆหลายๆค่ะ ก็เอ้ยก็สิบอกว่าอันขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีเด้อจ้า